เรื่องจริงผ่านจอ 3 ปีที่รอคอยกับคดีเตี้ยมช.อุบัติเหตุหรือทารุณกรรม
คดีนี้นะคะศาลจำคุกจำเลย 6 เดือนโดยไม่รอลงอาญานะคะในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ค่ะ
ผู้ก่อเหตุถูกจำคุกทันทีหลังศาลพิพากษา
กฎหมายนะครับคุ้มครองสัตว์ป้องกันการทรมานสัตว์ได้มีสภาพบังคับใช้แล้วเราจะได้เห็นคำพิพากษาคดีนี้ออกมาเป็นตัวอย่างว่าศาลตัดสินจำคุกแล้วไม่รอลงอาญา
อะไรคือมูลเหตุจูงใจให้จำเลยลงมือฆ่าเตี้ยสุนัขที่มีแต่คนรักและเป็นขวัญใจของคนในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันตัดสินคดี 25 กรกฎาคมที่ผ่านมากลุ่มคนรักเตี้ยและเจ้าหน้าที่ผู้อยู่ร่วมต่อสู้ต่างแสดงความดีใจอย่างที่เห็นครับ
ร้องไห้ค่ะ ดีใจค่ะ ที่กฎหมายแล้วก็ศาลแล้วก็อัยการท่านพิพากษา ยังมองเห็นความสำคัญของสุนัขตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาโดนฆ่าแบบทารุณ โดยที่เขาไม่มีความผิดเลย
เราก็รู้สึกพอใจกับผลการตัดสิน เพราะว่า ตลอดเวลาที่รอ3 ปีกว่าเนี่ย เราก็รู้สึกไม่มั่นใจว่า พี่เตี้ยจะได้รับความยุติธรรมแค่ไหน แต่ก็คือวันนี้ ก็พิสูจน์แล้วว่าศาลก็มีความยุติธรรมแม้แต่กับสัตว์ที่ ไม่มีทางสู้
พี่เตี้ย ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
เตี้ยหรือช้างสุนัขพันทางเพศผู้มาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อประมาณปี 2558 ความน่ารักแสนรู้ของเตี้ยดึงดูดให้คนที่พบเห็นเข้ามาเล่นด้วยและขอถ่ายรูปจนหลายคนหลงรักเตี้ยเรื่อยมา ถึงกับมีกลุ่มคนตั้งเพจคนรักเตี้ยขึ้นมาเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของเตี้ยอีกด้วย และภาพที่จดจำจนเป็นข่าวให้คนทั่วไปยิ่งรู้จักเตี้ยคือ การร่วมวิ่งขึ้นดอยกับประเพณีรับน้องของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คนรักเตี้ยค่อยๆเพิ่มมากขึ้นตลอดเวลาที่เตี้ยอยู่ที่นี่แต่แล้ววันหนึ่งในปี 2563 เตี้ยได้หายตัวไปก่อนมีคนมาพบเตี้ยในสภาพเป็นซากที่ตายแล้ว
ซากพี่เตี้ยที่พบเนี่ยวันที่หายไปคือคืนวันที่ 3 พฤษภานะคะแต่วันที่พบซากเนี่ยคือวันที่ 7 พฤษภาลักษณะ ซากก็ส่งกลิ่นนิดหน่อยแต่ว่ายังมีลักษณะของความเป็นคงสภาพของความเป็นซากสุนัขที่ยังดูออกอยู่ว่าเป็นสุนัข อะไรเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าหน้าที่เริ่มเสาะหาเส้นทางการตายของเตี้ย จนพบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดก่อนจะนำไปสู่ตัวผู้กระทำและมูลเหตุจูงใจในที่สุด
คือคดีนี้เนี่ยนะคะตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่พนักงานสอบสวนเขารวบรวมมาเนี่ยชัดเจนมากก็คือแบบจำเลยเนี่ยได้ขับรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะเข้าไปรับเตี้ยมช.มาจากมหาวิทยาลัยแล้วก็พาออกไป เขาเรียกว่าซอยพระนางซึ่งเป็นซอยเปลี่ยวมืดแล้วก็เป็นซอยตัน นะคะเมื่อพาออกไปแล้วเนี่ยก็มีพยานในส่วนของตำรวจที่เขารวบรวมไว้ก็คือเป็นแก๊ปนะคะซึ่งมาส่งอาหารให้กับลูกค้าบริเวณนั้นพอดี เขาเห็นจากแสงไฟหน้ารถจักรยานยนต์นะคะเราก็จำได้ว่าเป็นจำเลยนะคะอยู่บริเวณที่มีการพบซากพี่เตี้ยมช.ค่ะ จำเลยอ้างว่าพาไปเที่ยว นะคะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงแบบ แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มีการห้ามให้ประชาชนออกจาก เคหสถานเนี่ย4 ทุ่ม ซึ่งช่วงเกิดเหตุเนี่ย2 ทุ่มเศษๆ ใช่ไหมคะ2 ทุ่มเศษๆอ้างว่าไปเที่ยวสถานที่เที่ยวเป็นแบบซอยตันมืดไม่มีผู้คนก็มีพิรุธอันหนึ่งแล้วนะคะอันที่สองบอกว่าเมื่อเขาขับพาพี่เตี้ยไปเที่ยวเนี่ยมันเกิดกรณีที่เหมือนประมาณว่าทางลาดชัน พี่เตี้ยหล่นออกมาแล้วก็รถที่เขาขับเนี่ย ไปทับ
แม้ผู้ก่อเหตุจะเป็นถึง10ตำรวจโทสังกัดตำรวจตระเวนชายแดน ก็ไม่ได้สร้างภาวะกดดันให้กับตำรวจเจ้าของคดี เพราะมีการตรวจพิสูจน์รถที่ใช้ก่อเหตุและทดสอบทิศทางอุบัติเหตุผลออกมาไม่มีน้ำหนัก และสวนทางกับผลนิติเวชวิทยาโดยสิ้นเชิง
กระดูกบริเวณท่อนล่างนะคะลำตัวแล้วก็กระโหลกศีรษะเนี่ยมาจากวัตถุของแข็งไม่มีคม กระทำการแบบเหมือนกระแทกแรงๆหลายๆครั้งอันมีลักษณะเป็นการทารุณกรรม ก็เลยมีความรู้สึกว่าพยานหลักฐานมันเชื่อมโยงต่อกัน มองว่าจำเลยเนี่ยน่าจะเป็นผู้กระทำความผิดจริง
มาถึงตอนนี้อยากจะรู้แล้วล่ะครับว่ามูลเหตุจูงใจอะไรที่ทำให้10ตำรวจโทผู้นี้ลงมือทารุณกรรมเตี้ยสุนัขที่ใครๆได้สัมผัสแล้วก็จะหลงรักได้ไม่ยากเลย
เรื่องนี้ที่พนักงานสอบสวนเขารวบรวมมาเนี่ยนะคะมันมีมูลเหตุจูงใจจาก จำเลยเองเนี่ยกับเพื่อนสาวของจำเลยเนี่ยมีความรักสัตว์แล้วก็ชื่นชอบแบบ เตี้ยเนี่ยมาตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงประเด็นตรงเนี้ย มันมีการพูดคุยแชทไลน์กันนะคะเป็นพยานหลักฐานที่ตำรวจเขารวบรวมมาว่า ตัวจำเลยเองเนี่ยแชทกับเพื่อนสาวว่า ไม่ชอบเตี้ยมช.มากๆเลย แล้วก็อยากจะฆ่า ในแชทไลน์ที่ส่งให้กับทางศาลพิจารณาเนี่ยค่ะก็ตรงนี้ก็เป็นมูลเหตุว่า จำเลยเนี่ยเขาไม่ชอบเตี้ยมช.ประเด็นตรงไหนรายละเอียดลึกๆเนี่ย ไม่ขอกล่าวถึงนะคะแต่รู้ว่าจำเลยไม่ชอบแน่นอนเราสืบตรงนี้ให้ศาลเห็นเลยแล้วมีพยานหลักฐานรองรับจากการแชทพูดคุยที่เขาต้องการฆ่าเตี้ยมช.ค่ะก่อนที่จะมีการพบซากเนี่ยค่ะ
3 ปีที่เตี้ยจากไป 3 ปีที่คุ้มค่ากับการรอคอยผลพิพากษา เมื่อศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกจำเลย 6 เดือนโดยไม่รอลงอาญา เป็นการตัดสินที่บางคนก็พอใจและบางคนก็ว่าโทษยังน้อยไป สำหรับเจตนาในการฆ่าเตี้ยสุนัขตัวหนึ่งที่มีเลือดเนื้อจิตใจและคนรักมากมาย ซึ่งก็ไม่เสียเปล่าเลยครับสำหรับการต่อสู้ทวงความยุติธรรม ที่กลุ่มคนรักเตี้ยและเจ้าหน้าที่มูลนิธิ Watchdog Thailand ได้ร่วมมือกันตลอดมา และขาดไม่ได้คือคุณลุงสมศักดิ์เจ้าของสุนัขที่ชื่อเตี้ยหรือช้าง ที่ยังจดจำความรู้สึกในวันที่ศาลตัดสินลงโทษผู้ลงมือฆ่าเตี้ย
ผมก็ดีใจนะครับ ที่ว่าเจ้าเตี้ยยังได้รับความเป็นธรรมอยู่เนาะทุกคนเลย FC ทุกคนกอดคอกันร้องไห้ที่ศาลวันนั้นนะครับเพราะทุกคนเลยดีใจกันว่า ถึงจะติด6 เดือน รู้สึกมันจะน้อยไปเขาก็ยังดีใจแล้วที่ว่าศาลให้ความเป็นธรรมอยู่ ที่ว่าเจ้าเตี้ยบ่ยอมตายฟรีเพราะ ยังมีคนนี้แม้แต่ผู้พิพากษาก็ยัง ฮักมันอยู่นี้อยู่ว่าศาลนี้คือว่า ผมว่าเป็นคดีแรกนะครับ ของในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย เจ้าเตี้ยเจ้าจางเนี่ยนะครับคดีแรกเลยที่ว่าเนี่ย
รูปปั้นเตี้ยคือตัวแทนความรักความคิดถึงที่คุณลุงสมศักดิ์พอจะทำได้ เตี้ยเป็นลูกของแม่ถุงเงินสุนัขพันทางที่เกิดที่บ้านหลังนี้ ก่อนที่เตี้ยจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ส่วนคุณลุงสมศักดิ์ก็เคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อเกษียณจึงออกมาขายอาหารอยู่ข้างๆมหาวิทยาลัย
ผมว่า จริงพูดถึงว่าเนาะ แค่อายุตัวอี มานี่มันอายุ บางรักษาดีๆนี่ถึง20 ปีนะ 20 ปีนะอย่างแม่ถุงเงินเนี่ยอ๋อ14 16 ปีแล้วเรามาคูณพอเหรอแม่ถุงเงินนี่นะ16 ปีนะแต่เตี้ยมันก็ได้กี่ปีครับว่าโอ้5 6จะ8 ปีจะประมาณจะ10 ปี
แม้เตี้ยจะอายุสั้นจากไปก่อนวัยอันควร แต่ที่ผ่านมาเตี้ยได้ทำประโยชน์ให้กับสุนัขกว่า 200 ตัวในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้มีอาหารการกินที่สมบูรณ์ เนื่องจากมีกลุ่มแฟนคลับคนรักเตี้ยนำอาหารจำนวนมากมาเลี้ยงเตี้ย สุนัขตัวอื่นจึงได้อานิสงส์ตามไปด้วย ที่สำคัญคดีการตายของเตี้ยนับเป็นคดีประวัติศาสตร์ ที่ศาลสั่งตัดสินลงโทษผู้ก่อเหตุโดยไม่รอลงอาญา เพราะที่ผ่านมามีแค่ปรับหรือรอลงอาญา ตั้งแต่มีการบังคับใช้กฎหมายป้องกันทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราช 2557 ซึ่งเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นเพื่อคุ้มครองสัตว์โดยมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท
เป็นคดีตัวอย่างนะครับแม้ว่าจะกฎหมายจะเป็นแค่ตัวหนังสือแต่คนร้ายกลัวประสิทธิภาพของกฎหมายแล้วเรื่องนี้ครับอัยการได้รวบรวมพยานหลักฐานแม้จะเป็นพยานหลักฐานแวดล้อมสืบพยานจนศาลเชื่อแล้วก็ลงโทษจำคุกโดยไม่รอลงอาญาพนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดจะทำกฎหมายให้มีประสิทธิภาพใครที่ทำผิดแม้ไม่มีคนเห็นอย่าคิดว่าท่านจะรอด
อยากจะเรียนว่าประชาชนทุกคนที่มีพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยนะคะ ประเทศไทยเรามีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองสัตว์แล้วเราเป็นกฎหมายที่มีโทษทางอาญานะคะ มีโทษจำคุก แล้วก็มีการจำคุกจริงๆเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อทุกท่านเห็นการทารุณกรรมสัตว์อะไรพวกนี้นะ สามารถที่จะเข้าแจ้งความกับ ตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุได้เลยนะคะ อันนี้เป็นอุทาหรณ์จริงๆค่ะ